ต้นหอมศุกนตลา พลีชีพปล่อยภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นทำอึ้งหนักมาก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับดีเจต้นหอมศุกนตลาเทียนไพโรจน์เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และจากที่ทราบกันว่าเธอนั้นเพิ่งได้ไปอัพความสวยทำศัลยกรรมใหม่จากที่เกาหลี และต่อมาก็บอกว่าตนนั้นได้ตำแหน่งมิสเตอร์มอที่ฮ่องกงจนคนบันเทิงและแฟนคลับเอ็นดูมากๆ ล่าสุดนี้เองเธอก็ได้โพสต์ภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน มาในคอนเซปต์ที่เตรียมกับเพื่อนๆมาแล้ว โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว รับงานเอ็นช่วงปลายปี งานเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยง dealer รับหมดนะคะ ติดต่อที่ไลน์หน้าวอได้เลยค่ะ Thanks my team ทำเอาแฟนคลับต่างก็แซวสนั่น ทั้งบอกว่าหิว4คูณ100เลยครับ แก๊งหน้าเทาพิฆาตใจแว้น ฮ่าฮ่าฮ่าพี่หอม จมูกเป็นสันเป็นคม อีกกี้ไม่ได้เกิดถ้าเจอแบบนี้น้ำแทบพุ่ง สาเหตุที่ติดตอมอเกาหลีเป็นต้น